ก็จะเป็นการลองให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าถ้าเติมแค่ หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่านะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mos Ping Chen นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกิจกรรมใหม่ FIFA Online สี่ Road to Gold นั่นเอง มาเราก็มาแลกกันเลยนะฮะ หนึ่งพัน บาทก็จะแลกได้ หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญนะครับผม แล้วก็ใครมีคำแนะนำว่าควรที่จะเปิดกล่องแบบเมเจอร์หรือว่าโปรดีนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะ เผื่อในโอกาสหน้าเนี่ยผมเล่นกิจกรรมนี้อีกรอบนึงนะฮะ ผมจะได้เลือกถูกนะครับผม <laughs> เอาละครับ เรามาลองที่เมเจอร์กันก่อนดีกว่านะครับ ไปกันเร็วๆเลย อ่า มีเลือกของรางวัลด้วยนะฮะ ผมจะไม่พลาดนะครับ รอบนี้ผมจะเลือกไอคอนนะ ใครที่อยากรู้ว่าผมพลาดตรงไหนยังไงนะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับผม เฮ้ย ลูกบอลมาสองเว้ย เปิดทีละสิบนะครับ อืม เปิดทีละสิบได้ลูกบอลมาสอง คุ้มไหมครับผม โอ้โห รอบนี้ไม่มีเลย เราเปลี่ยนไปโปรหน่อย แต่การเล่นแบบโปรเนี่ย จะใช้สองเหรียญต่อการเล่นหนึ่งครั้งเลยนะฮะ อันนี้ใครเติมน้อยก็ต้องคิดดีๆหน่อยนะครับผม โอ้ นี่ฮะ ไม่ อื้อหือ ไม่ได้ลูกบอลเลยคุณผู้ชม ผมว่าเรากลับไปเมเจอร์ก่อนดีกว่านะ โอ้โห เออ มาหน่อยนะ ขอลูกบอลเยอะๆครับ เราจะไปลุ้นข้างล่างนะครับ ลูกบอล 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 โอ้โห ลูกบอลไม่มานี่น่าเสียเลยนะฮะ โอ้โห มาลูกเดียวเองอะ ทำไมมาน้อยจัง ได้ปีฮอตบวกห้ามา ตอนนี้ปีฮอตก็ราคาลงไปเยอะนะครับ ก็ ก็ไม่รู้ว่า จะลุ้นได้หรือเปล่า มา กดยี่สิบไป โอ้โห โอ้ไม่ได้ลูกบอลเลยครับ ตอนนี้มีอยู่แค่สี่ลูกเองนะ โอ้โห ถ้าใครคนไหนเติม หนึ่งพัน บาทเหมือนผมแล้ว ได้ลูกบอลมากกว่าสี่ลูกนี่ คอมเมนต์ไว้ <laughs> บอกผมด้วยนะครับ ว่าผมเกลือหรือเปล่านะครับ โอ้โห เราก็จะเล่นให้หมดไปเลยแล้วกันนะครับ ได้มาสี่ลูกเองนะครับตอนนี้ อ้าย สี่ลูกถ้วนเลย อ้าย อ่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่ต้องการที่จะสะสมเหรียญนะครับ อย่างผมตอนนี้นะฮะ แลกไปหนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญเนี่ย ก็จะขึ้นคะแนนสะสมตรงนี้ว่าหนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญใช่ไหมฮะ แต่ถ้าคนไหน ไปกดใช้โปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ที่ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ คุณจะไม่ได้การสะสมเหรียญนะครับ อันนี้ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับผม มา เราก็มารับคะแนนสะสมก่อนแล้วกันนะครับ โห บวกห้า <laughs> บวกห้านะ อันนี้ท็อปร้อยนะครับ ดับร้อยกับดับห้าสิบเนี่ย ห่างกันอยู่แค่ห้าร้อยบาทนะครับ ใครที่อยากจะลุ้นดับห้าสิบก็ลองเพิ่มเงินเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วผมคิดว่านะจุดคุ้มที่สุดในการเติมรอบนี้ก็คือ สองพัน บาทนะครับ เพราะว่า สองพัน บาทเนี่ย คุณจะได้ ดับ ปี ที โอ ที เอส ถึง สาม ใบเลยนะครับ เพราะว่าอีกขั้นหนึ่งก็คือต้องเติม สี่พัน เลยนะ อันนี้ก็จะเพิ่มเป็น สอง เท่าเลย ผมว่า สองพัน ตอนนี้ก็คือได้การ์ดเยอะพอสมควรแล้วนะครับ โอเค ต่อมาเราก็ โอ้โห มาลุ้นลูกบอลทอง <laughs> ลูกบอลทองคำกันต่อนะครับ มีแค่สี่ลูก คือเราต้องยิงให้ โดนจุดที่มันต้องการนะครับ ผมคิดว่าผมไม่เกิน สอง เลเวลแน่นอน <laughs> ตรงประตูเป็นไง นั่นไงฮะ ตรงประตูนะ อ่า ปั่นเสาสอง โอ้โห ต้องยิงมุมซ้ายนะครับผม โอ้โห โกฮะ เป็นประตูครับ ที่ยิงไปเมื่อกี้ไม่เป็นประตูนะฮะ <laughs> ประตูยืนอยู่ตรงนี้เราก็ต้องยิง หนีประตูใช่ไหม นั่นไง ก็ไม่ได้อยู่ดี <laughs> หมดแล้ว หมดแล้วครับ หมดแล้ว โอ้โห อ่ะ แล้วก็ รางวัล <laughs> รางวัลเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไปกันต่อเลย เอาละฮะ ของรางวัลทุกอย่างก็น่าจะครบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมได้เลย เอาละเราก็จะเปิดแพ็คเงินกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย เอ็ม นะ เราก็จะเปิดเงินกันก่อน ครับก็อาจจะมีแพ็คเงินของเก่าอยู่แล้วบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่สุดท้ายก็ได้มาทั้งหมดประมาณ หกพันห้าร้อย นะฮะ ก็คือเพิ่มมา สี่พัน เอ็ม นั่นเองนะครับผม หนึ่งพัน สี่พัน เอ็ม คุณผู้ชมว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นะครับผม เอาล่ะเราก็จะมาเปิดแพ็คที่เราลุ้น TOTS อย่างเดียวนะครับ เพื่อความรวดรัดในการรับชมของผู้ชมนะฮะ ต่อไปครับ มีแต่ค่าปีนะฮะ ได้มาไม่ค่อยดีเลย โอ้โห บี โอ อี อีกแล้ว สวิต ไม่ต้องดูแล้ว <laughs> อาคันจิอ๋อชื่ออาคันจิปะ <laughs> ก็สแตทเก้าสิบเจ็ดนะฮะ แต่ราคาก็น้อยมากเลยนะครับ <laughs> มาครับ เปิด TOTS รัวๆเลยแล้วกันนะครับ ขอเบนเซม่าสักหนึ่ง หนึ่งคน ขอเบนเซม่าสักหนึ่ง หนึ่งใบนี่จะดีใจมากเลยครับ <laughs> ได้เป็นโควาซิตนะครับ โอ้โห เก้าสองร้อย สองร้อย เอ็ม นะ ก็ได้อยู่ เดี๋ยวผมขายให้สาวกเชลซี ไว้เอาไปเล่นกันนะครับผม ต่อไปก็เป็นคลาปีไปก่อนดีกว่านะครับ คลาปีที่มีลุ้น TOTS นะ อ๋อมาเป็น ปี แอล เอช นะครับ หลุยส์โซเลสเหรอ ไม่ใช่ บีดาวนะ บีดาว ปี แอล เอช บวกห้า
Wow.
เฮ้ย เฮ้ย ก็จริงๆก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมมีบวกสี่ ปี แอล เอช อยู่เหมือนกัน ก็รอตีบวกห้าอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ได้บวกห้ามาแล้ว <laughs> ตัวเก่าก็ขายแน่นอนครับผม <laughs> โอเค ก็เป็นตัว ก็เป็นตัวแรกที่มูลค่าเกิน หนึ่งพัน เอ็ม นะฮะ โอเค ตบมือ <laughs> เอาละครับ ต่อเลยนะ บวกห้าอีกสักใบไหมครับ นะ บวกห้าอีกสักใบนะครับ คุณผู้ชม เบนเซม่าบวกห้า ไป เบนเซม่าบวกห้าไหม โอ้โห พระปี <laughs> หลอกลวงครับ การหลอกลวงข้างหน้าขึ้นว่า TOTS นะ แต่เปิดมาได้อะไรก็ไม่รู้ บูกาเตนโยครับผม บวกห้า ปี ที ที นะ โอ้โห ผิดหวังครับ ผิดหวังนะ <laughs> อ่ะ ต่อครับ Overall เก้าสิบสี่ อันนี้น่าจะ TOTS ชัวร์ๆแล้วนะครับ <laughs> ไป ลุย ใครเอ่ย เฮ้ย ประเทศอะไรอ่ะ เอ็น ดี ดี stat เก้าสิบเก้า เลยนะครับ โอ้โห แต่ราคาก็ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะ stat เก้าสิบเก้า ราคา สองร้อยห้าสิบ เอ็ม ก็ธรรมดา ธรรมดานะ <laughs> อ๋อ ยังมีค่าปีหลงเหลืออยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เรามองข้ามไปได้ยังไงครับเนี่ย เออ เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ฝรั่งเศส มีคลาวนิดหน่อย ใครวะ เคลาล่า โอเค เคลา เคลาล่า เคลาละก็คือ ก็เดี๋ยวเขาไปก่อนนะ <laughs> stat เก้าสิบหก ถ้าราคา สี่สิบสอง เอ็ม ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่เลยนะฮะ โอ้โห ครับ ปีได้ บี โอ อี นะครับ ลินเดลอฟ นะครับ ราคาน้อยมากเลย สิบเอ็ด เอ็ม ต่อไปนะครับ เป็นการ์ด multi-class ระหว่าง TOTS กับ Icon นะครับผม โอ้โห ใครดวงดีถูกหวย ก็ได้ไอคอนไปนะฮะ แต่เราล่ะ แล้วเราล่ะ <laughs> TOTS นะครับผม เอ่อ ใครเอ่ย กองหน้า สไลมานี่ โอ้โห คนนี้ไม่เห็นนานแล้วนะ เออ ไม่ได้ยินชื่อนานแล้วอ่ะ เขาไปเล่นลีกไหนแล้วอะ เมื่อก่อนจำได้ว่าอยู่เลสเตอร์มั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ บวกห้า ปีฮอตก่อนนะ เรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ เรียกน้ำย่อย เรียกน้ำย่อย ราคาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ละตัวนะ แต่ถ้าบวกห้าก็มีมูลค่าอยู่นะครับ โรนัลโดก็มีมูลค่าอยู่เนาะ แต่เปิดมาเบอร์สิบครับ ฮอลแลนด์ ลุยกุลิตเหรอ เฮ้ย ราคาดีไหมอ่ะ ห้าพัน เฮ้ย ห้าพันว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลยตัวนี้ โห ถ้าเอาไปเล่นในโหมดโรต้าไลฟ์นี่ ตัวทีเด็ดเลยนะครับตัวนี้ ทั้งสูงทั้งคล่องนะครับ โห ห้าพัน เอ็ม เอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง ต่อไปเป็น main course นะครับผม <laughs> เริ่มที่ค่าปี หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนเลยนะครับ ฟานไดค์กับเบนเซม่า ถ้าได้สองตัวนี้นี่ผมขายเลยนะครับ <laughs> เอาละฮะ เราก็ได้แต่หวังนะครับว่าจะได้ตัว top top อะนะ ก็มาลุ้นกันนะฮะ ไม่มีทรงไม่มีสูตรอะไรเลยฮะ ก็แค่รอป้ายฟ้าแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ รอป้ายฟ้าแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่มีสูตรหรอกครับ โอเค แล้วกดเลยฮะ เป็นใครเอ่ย ฝรั่งเศส มีเครา เดี๋ยวนะ โอ้โห เฮอร์นันเดส โอ้โห ใส่เสื้อ เอ ซี มิลานมาเลยนะครับ stat เก้าสิบเจ็ด มูลค่า แปดสิบสาม ล้านนะ ก็น่าจะยังไม่ค่อยมีคนใช้นะตัวนี้ อืม มา นี่แหละของจริงนะคุณผู้ชม ของจริงอยู่นี่แหละฮะ เอ็มบัปเป้ เบนเซม่าอยู่ใน list ยังอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เบนเซม่าอยู่ปะเนี่ย อยู่นะ อยู่นะ เออ ตัว top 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 ร้อยนี่ราคาก็เกินล้านหมดเลยนะ เกินร้อยล้านหมดเลยนะ ฮู้ อ่ะ เชสนี่ไหม ใครก็ได้ <laughs> ราคาพอกันยังไงก็ขายไม่ก็เป็นอะไรอยู่ดี เอาละครับ ก็ไม่หวังอะไรมากนะครับ ฟานไดกับเบนเซม่า <laughs> ไม่หวังไม่มากครับ แค่สองตัวนี้เท่านั้นเอง ก็ทีละใบแล้วกันนะ เพื่อ ความลุ้น ความลุ้น เปิดเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะ ฮอลแลนด์อีกแล้วเหรอ ซี เอฟ เดปายเหรอ โอ้โห เดปายแค่ร้อยเอ็มเอง โอ้ top ร้อย top ร้อยแล้วไม่มีดวงเลยว่ะ คุณผู้ชม อ่ะ อีกใบ ขอหน่อย การีน่า ขอหน่อย ยี่สิบเจ็ด อังกฤษ ใครวะ อาร์ บี ฟานบิซาก้า โอ้โห เจ๊ง เปิด TOTS เจ๊งครับผม แต่เปิดอย่างอื่นนี่คุ้มนะ โอ้ย ก็ถือว่าแย่นะครับ ปี TOTS ตอนนี้ที่ราคาแรงก็มีไม่กี่ตัวนะ เราแต่เราก็ได้ราคาที่แบบ ร้อย สองร้อย ไม่เกินร้อย โอ้โห ก็เป็นว่าการ์ดอื่นก็ยังไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการ์ดนี้เนาะบวกห้า เปิดมาให้ เป็นของหวานแล้วกันนะครับ <laughs> หลัง main course เนาะ ป๊อกบาเหรอ แพงไหมอะปีนี้ สองร้อยหกสิบห้า เอ็ม นะครับ ถูก ถูกเกิน ถูกเกิน ระดับแชมป์โลกนะครับ ป๊อกบาเนี่ย ให้ราคาถูกเกิน โอเค เราก็ได้มาเท่านี้นะ ก็มูลค่าสูงสุดนักเตะที่เราได้มาก็คือกุลิตนะครับ ที่ ห้าพัน เอ็ม รองลงมาก็วีดาวที่ สองพันเจ็ดร้อย เอ็ม นะครับ มูลค่านักเตะก็รวมๆอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน เอ็ม นะครับ ที่เปิดมาได้ หักภาษีหลังหักภาษีแล้วเนาะ ก็ประมาณนั้น โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ที่มาเปิดให้ดูว่าเติม หนึ่งพัน บาทจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ก็ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปนะฮะ ถ้ามีกิจกรรมใหม่มาเดี๋ยวผมมาลองให้ก่อนเลยนะฮะ ในราคา หนึ่งพัน เนี่ยว่าคุ้มไหม เอาละครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วฮะคุณผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะฮะ บ๊ายบาย